สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister kidZ นะครับช่องนี้นะครับหายไปนานเลยนะครับเพราะว่า อ่าโดนลิขสิทธิ์นะครับโดนร้องเรียนมาสองรอบแล้วนะครับแล้วเสี่ยงที่ช่องจะบินนะครับก็เพิ่งปลดได้เมื่อไม่นานมานี้นะ ก็เลยว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องลุ้งนะครับลุ้นอ่าพวก มีดแรนะครับมีดอ่ามือผีหรือว่า หมัดไอรอนหมัดธานอสนะครับซึ่งราคาของพวกนี้จะอยู่ราวๆสามร้อยสองถึงสามร้อยบาทนะครับแล้ว patch ปัจจุบันหรือว่า patch ล่าสุดนะครับวันที่ยี่สิบหกที่ผมอัดคลิปและลงคลิปเลยนะครับ เพิ่มอัตรา drop พวกมีด rare เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้หนึ่งร้อยกล่องเนี่ยเราจะ ได้อะไรกันบ้างนะครับหนึ่ง สามสี่ห้าหกแปดไปไปไปยาวๆครับ อันนี้คือกล่องเนี้ยนะครับถ้าเราซื้อนะครับมันจะค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะครับก็คือ ห้าพันห้าร้อย จี ซี นะครับ มันหนักหน่วงมากนะครับถ้าเราเติมเพื่อมาซื้อนะครับ อ่าได้เกียวโคนอส ผมแนะนำนะครับให้ไปฟาร์มหรือว่าหารับซื้อดีกว่านะครับพวก ไอ ดี ไก่ จี ซี ล้วนเงี้ยจะได้ rate ราคาถูกมากเลยนะครับ มาลุ้นหรือไม่ก็เราไปฟาร์มบอส Immortal ก็ได้นะครับ อ่าเกาะพาราดินออกครับเกียวคานอสออกครับ อ่า ดูนะครับว่าร้อยกล่องเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ของแพงๆจะมีอยู่สามชิ้นนะครับ เนี่ยหมัดไอรอนอ่าหมัดธานอสออกครับเห็นไหม ปรับมาดีขึ้นเยอะนะฮะเมื่อก่อนผมแบบเปิดเยอะมากนะแม่งไม่ออกเลยนะครับ หมดไปเท่าไหร่อ่ะอ่าประมาณเจ็ดสิบกล่องนะครับเจ็ดสิบห้ากล่องโดยประมาณนะ หมัดไอรอนแล้วนี่ก็ขายได้แล้วนะครับสามร้อยสี่ร้อยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดวงดีนะครับ เปิดสองกล่องแม่งก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับก็มาลองกันได้นะครับสำหรับกล่องนี้นะฟาร์มก็ได้นะครับหรือว่าจะหารับก็ดีนะครับหารับประมาณกล่องตกกล่องละห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็เรามาเปิดลุ้นกันได้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้ไหมผมแถมให้อีกสักห้าสิบกล่องแล้วกันนะครับ เรามาดูกันว่าดวงผมยังจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆผมอยากอ่าจริงๆผมอยากได้มือผีนะ มือผีขายง่ายนะครับเพราะว่ามัน อ่ามีคนรับซื้อราคาแพงนะครับมันถ้าวิ่งเท่นะครับแล้วก็ใช้ ใช้แบบเราสามารถแอบได้นะครับแบบอะไรมีโพไซดอนนะครับแบบ ตบเนียนอะไรอย่างนี้นะฮะ ทำเป็นว่าเราไม่มีมีดไม่ได้ถือมีดอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราใส่มือผีมันจะสังเกตไอเทมไม่เห็นนะครับ พูดไปเรื่อยนะฮะคลิปนี้ไปขออีกสักอย่างได้ไหมมือผีก็ได้อะไรก็ได้ อ่าไม่ออกเลย นะครับก็ถือว่าเจ็ดสิบห้ากล่องแรกอันนี้ตีโอ้โห ถ้าเราฟาร์มกันจริงๆหรือว่าดวงที่ดีกว่านี้ กำไรนะครับแต่นะถ้าดวงต้นตีนต้นตีนแบบผมเนี่ย กำไรไม่มีนะฮะ แต่เอามาเปิดให้รู้นะครับว่ามีของอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็อัป rate drop มาให้แล้วนะครับ ใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อเปิดกันได้นะครับ หรือว่าไปฟาร์มก็ได้นะ ง่ายๆนะครับ ฟาร์มก็ได้ของไปแลกตังค์ด้วยนะ ฟาร์มได้ตังค์อ่ะเซิร์ฟนี้นะครับ ฟาร์มเอาพวกอ่าเอาเศษพวกเนี้ย อ่า patch ล่าสุดปรับอัตรา drop ของพวกนี้ให้แล้วนะครับ สามารถแลกบัตรทรู นะครับ แล้วเอาบัตรทรูมาขายที่แอดมินได้เลยนะครับ ใบแอดมินรับซื้อใบละยี่สิบห้าบาทนะครับ หรือถ้าเราอยากได้ตัวละครพันเป็นสายฟรีจริงๆนะครับ ฟาร์มไปเอาบัตรทรูมาสามใบอ่า อันนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ถุงพันตัวละครพันนะครับ มันจะใช้บัตรทรูแค่สามใบนะครับ ในการแลก โอเคสองร้อยกล่องออก iron อ๋อออก iron สองอาอะไรอะธานอสสองเล่มนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่า จะชอบไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันไปแล้วครับ